นิยายเสียง เรื่อง กู๊ดบาย มาย ไฮ แคลอรี ประพันธ์โดย ฟ้ารดา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่สาม ตอนกองทัพช้างมาแล้ว ใบสมัครประกวด cover คนอ้วน ถูกนำไปส่งให้อาจารย์ที่ปรึกษาเรียบร้อยแล้ว ตังทอนในฐานะครูฝึกเต้น นัดผู้เข้าประกวดเป็นทีมเต้นจำนวนห้าคนมาพบ แต่ละคนมีรูปร่างอ้วน ลำตัวหนา โดยเฉพาะเจลกาใหญ่กว่าใคร บัดนี้ผู้สมัครทั้งห้าอยู่ในชุดเสื้อยืด big size กับกางเกงเลกกิ้งแนบเนื้อ โชว์ความอวบของน่องที่เป็นปั้นๆ ดานุเพื่อนร่วมห้อง ตัวผอมก็โผล่มาก่อน และเริ่มก่อกวน โดยยืนหันข้าง แล้วยื่นแขนซ้ายออกมา จากนั้นเอาปลายนิ้วมือขวา แตะลงที่ปลายนิ้วมือซ้าย แล้วลูดขึ้นมา หลับตาห่อปากได้น่าเตะที่สุด เจล เจล sexy and I know it ว้าย ไอ้บ้าดานุบไปไกลๆนะ เจลกาสุดจะทนต่อการถูกล้อเลียน จึงตะเพิดดานุบด้วยเสียงลั่น บรรดาเพื่อนที่ร่วมทีมประกวด พากันเดินเรียงหน้ากระดาน เข้าหาดานุบไม่พูดอะไร แต่จ้องตาถลึง เฮ้ย กองทัพช้าง ไอ้ดานุบเพื่อนเลว แทนที่จะส่งเสริมกลับมาทำท่าล้อเลียน เพื่อนแบบนี้ ฉันขอสาปแก โตขึ้น ให้ได้เมียเป็นสาวประเภทสอง เฮ้ย ตังทอน พูดอย่างนี้แสดงว่าจะเสนอตัวเป็นเมียเราใช่ไหม ว้ายไอ้บ้า พวกเราจัดการ สิ้นคำตังทอน บรรดาสาวหุ่นธิดาช้างทั้งห้า ก็พร้อมใจกัน โอบล้อมดานูบเอาไว้ ตั้งใจจะแกล้งให้หวาดผวา เป็นการสั่งสอน ดานูบร้องรั่นด้วยความกลัว พยายามฝ่าน่องเนื้อออกมา แต่ไม่สำเร็จ เจรกาได้ทีคว้าหมับลงที่ไหล่ แล้วหิ้วปีกออกมา จากนั้นโยนออกนอกห้อง ร่างผอมล้มเคเก้ลงกับพื้น และส่งเสียงร้องโวยวาย ช่วยด้วย ผมถูกนางพวกช้างพังกระทืบ จะเอาอีกใช่ไหม ไอ้ดานุบ ลูกทีมของเจรกาที่มีเรือนร่างขนาดไล่เลี่ยกันแผดเสียงขึ้น ดานุบเห็นดังนั้นก็คลานหนีอย่างลนลาน ซึ่งเป็นที่ขบขันแก่นักเรียนที่เห็นเหตุการณ์อยู่หน้าห้องเรียน เมื่อความสงบกลับคืนมา ตังทอนก็ไล่สายตามองไปที่ผู้สมัครเต้นทั้งห้า บัดนี้ยืนพุงยื่น เรียงหน้ากระดาน เตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการฝึกเต้น ตังทอนในมาดครูฝึกเต้น เอามือทั้งสองข้างไขว้หลัง เชิดหน้าขึ้น และเหนือคิ้วก็มีผ้าคาดผมขนาดใหญ่ คาดเอาไว้ จากนั้นก็ยืดอกแบนๆขึ้น เตรียมตัวให้พร้อมนะ ขยายแถวยืนห่างกันหนึ่งช่วงแขน ปฏิบัติตาม เดี๋ยวตังทอน นี่ฝึกเต้นนะ ไม่ใช่ฝึกรอดอ เพื่อนสาวร่างอวบ ตาโตจมูกสั้น ได้แย้งขึ้น ตังทอนเอี้ยวร่างผอมบาง ที่อยู่ในชุดเสื้อกับกางเกงรัดรูปไปมองทันที เราต้องการความเป็นระเบียบวินัย เอาละ ทำตามที่ฉันบอกกันแล้วกัน เราจะต้องวอร์มร่างกาย ก่อนที่จะออกกำลังกาย จงสะบัดข้อมือข้างละสิบ แล้วหมุนข้อเท้าข้างละสิบ เสร็จแล้วก็เท้าเอว หมุนไปมาตามด้วยบริหารลำคอ เมื่อไหร่จะฝึกเต้นเนี่ย มัวแต่บริหารข้อต่างๆ ฉันเมื่อยแล้วนะ เจล อย่าขัด เธอจะต้องทำตามที่ฉันบอก ไม่อย่างนั้นการฝึกจะไม่สำเร็จผล ทำตามเถอะนะ แค่นี้ไม่ได้เบิร์นไขมันของเธอออกมานักหรอก จิ๊บจิ๊บ เมื่อบริหารทุกส่วนเสร็จแล้ว ยกมือขึ้น ให้ปลายนิ้วอยู่ระดับปลายคาง สะบัดซ้ายสะบัดขวาไปมา เอียงหน้าตามด้วย อย่าทื่อๆ เหมือนคนไร้วิญญาณอย่างนั้นสิ ยิ้ม ทำหน้าทำตาให้ทะเลนเข้าไว้ มันจะไม่ไหวนะ ตอนนี้ฉันยิ้ม จนปวดกรามไปหมดแล้ว อย่าบ่น เพื่อชื่อเสียงของห้องและวงตระกูล ทีม Elephant Dance ของเราจะต้องชนะ อ้าวเร็ว ยกขาข้างซ้าย เตะออกข้างๆ ถอยหลังหนึ่งก้าว แล้วเตะข้างซ้าย เดินหน้าสอง ก้าวหมุนเป็นวงกลม ฉันบอกตรงๆเลยนะ ไม่ชอบชื่อทีมเราเลย มันตอกย้ำให้เจ็บมากกว่าเดิมอีก เพื่อนสาวร่างอ้วน พุงพลุ้ยคนหนึ่ง หันมากระซิบกับเจรกาที่กำลังยกขาเตะไปข้างๆ ซึ่งก็รับรู้ว่ายากต่อการขยับเคลื่อนไป เธอปวดหนึบจนเกือบจะเป็นตะคริว นั่นสิ ฉันเหนื่อย ทำไมต้องทรมานตัวเองอย่างนี้ด้วย หิวน้ำอัดลม หิวเค้ก เจรกาตะโกนเสียงดังอย่างเหลืออด เพราะเหนื่อยจากการเต้นตามจังหวะที่ตังทอนเป็นผู้กำหนด ตังทอนหยุดเคลื่อนไหว และกระทืบเท้าลงกับพื้นแรงๆ หน้าบึ้งตาเขียว กำมือทั้งสองข้าง เอาไว้จนแน่น ถ้ากินอย่างนี้แล้วเมื่อไรจะผอมเล่า ฉันไม่ต้องการผอม ในเมื่อผอมแล้วมันทรมาน และจะผอมไปทำไม ฉันต้องการมีความสุขเข้าใจไหมหิวหิว ใช่แล้วเจลเราหิวเราอยากกินน้ำหวานๆอีกหนึ่งเหยือกใหญ่ๆตามด้วยดันกินโดนัทเพื่อนสาวร่างอ้วนน้ำหนักน้อยกว่าคนอื่นได้โพล่งขึ้น ฉันอยากกินซุปหอยลายนิวซีแลนด์กับไส้กรอกชีสทอดกับเบคอนมันเยิ้มๆทอดพอเกรียมๆผู้ที่มีน้ำหนักลดหลั่นจากเจลกาได้ตะโกนขึ้นมาอีกคน ตังทอนหันซ้ายหันขวาตาเหลือกเบ้ปากทำท่าจะเป็นลมให้ได้และความอดทนได้สิ้นสุดลงเมื่อเพื่อนสาวร่างอุดมไปด้วยไขมันอีกคนกรีดเสียงขึ้นว่าครัวซองเนยสดจิ้มนมสดกับนมเย็นแก้วยักษ์พวกหล่อนจะผอมไหมเนี่ย แต่ละอย่างมากด้วยคอเลสเตอรอลนะยะควรงดย่าอยู่ที่นี่ฉันให้กินแต่น้ำเปล่าเท่านั้นโรงงานนรกบรรดาสาวอ้วนตะเบงเสียงพร้อมเพรียงกันตังทอนสะบัดหน้าพรืดตามด้วยเสียงเหี้ยมๆน้ำเปล่าเท่านั้นฉันให้พักสิบนาทีดื่มน้ำนั่งพักแล้วซ้อมต่อถ้าไม่เชื่อกันแล้วก็ฉันจะไปบอกอาจารย์ที่ปรึกษาว่าพวกหล่อนไม่ใส่ใจซ้อมซึ่งจะมีผลต่อคะแนนความประพฤติฆ่าฉันให้ตายดีกว่าไหมตังทอนเจรกาโพร่งขึ้นและหน้าหงิกความหิวสั่งให้เธอกล้าพูดในสิ่งที่ไม่สมควรเธอรู้แต่เพียงว่าเวลานี้เห็นตังทอนเป็นไส้กรอกหมูลมควันกัดลงไปมีแต่ความกรอบนอกนุ่มในพูดมากนักนี่น้ำฉันตักเสิร์ฟให้ด้วยตัวเองเลยนะยะนี่ยายโซเฟียหนึ่งแก้วแหมชื่อเลิศเหลือเกินนะแต่หุ่นนี่บึบยายพิงฟอยนั่นแก้วของแกตักเองอุ้ยชื่อของนางนี่ยังกับวงดนตรีสมัยก่อนแน่ก็พ่อของฉันเป็นนักดนตรีร็อกนี่ยะจ้าแม่คุณรูปร่างนี่ไม่รักษาหน้าของพ่อที่เป็นนักดนตรีเพลงร็อกเลยนะกินกินกินน้ำไปซะแล้วจะได้ซ้อมต่อถ้าต่อไปยากกว่านี้อีกฉันยังมีความคิดเลยนะถ้าจะให้ชนะใจกรรมการจะต้องมีการโยนแดนเซอร์ขึ้นไปข้างบนแล้วให้พุ่งออกข้างๆเหมือนลูกธนูน่ะบ้าแล้วตังทอนฉันทำไม่ได้หรอกนะเจลกาที่กำลังดื่มน้ำอยู่ถึงกับสำลักน้ำพุ่งกระจายเพื่อนร่างยักษ์ที่อยู่ใกล้ๆก็กระเจิงออกไปคนละทิศคนละทางต้องได้สิยะเธอนั่นแหละจะเป็นผู้ถูกโยนขึ้นไปเตรียมฝึกเอาไว้ฉันรู้ว่าทำได้แต่ละคนข้อแข็งแรงทั้งนั้นเอาละจบการปราศัยเตรียมซ้อมท่ายากตั้งแถวเหมือนเดิมไม่มีการอิดออดแต่อย่างใดผู้เข้าประกวดทั้งห้าเต้นตามจังหวะที่ตังทอนเป็นครูฝึกบางท่ายากเสียจนเจรกาเสียหลักลื่นล้มลงไปนอนพังภาพกับพื้นดานุบกับเพื่อนจอมเกรียนพากันหัวเราะอย่างขบขันตังทอนเห็นดังนั้นจึงตักน้ำเย็นๆในคูลเลอร์แล้วสาดใส่ไล่ให้หนีไปไกลๆ เจลกากลับเข้าบ้านในสภาพสิ้นเรี่ยวแรงเธอปวดเมื่อยไปทั้งตัวไม่อาจขยับร่างกายได้นอกจากนอนร้องโอดโอยหน้าบิดเบี้ยวคึกฤทธิ์สงสารลูกสาวจับใจจึงไปจ้างหมอนวดแผนไทยมาบีบนวดด้วยน้ำมันไม่ว่าหมอจะนวดกดมือลงไปตรงไหนเสียงร้องของเด็กสาวก็ดังขึ้นเช่นกันโอ้ยไม่ไหวแล้วปวดจังเลยลูกพ่อปวดมากไหมหมอนวดเบาๆหน่อยได้ไหมลูกสาวผมเจ็บคึกฤทธิ์หันไปกำชับหมอนวดแผนโบราณวัยห้าสิบกว่าๆที่วางมือลงบนต้นขาขนาดใหญ่ของสาวน้อย นวดเบาแล้วนะคะคุณแต่ว่าเส้นของคุณหนูมันจมแล้วก็ตึงมากด้วยอีฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ได้แต่นวดนวดคลึงคลึง พอแล้วล่ะครับลูกผมคงปวดมากยายเจลถ้าหากว่ามันทรมานนักก็อย่าเต้นเลยนะถอนตัวออกมาเถอะเขายังหาคนใหม่ได้ทันนี่เพิ่งซ้อมวันแรกเองไม่ใช่หรือไม่ได้หรอกค่ะพ่อ สาวน้อยแต่ร่างใหญ่ทำเสียงแข็งจนคนเป็นพ่อสะดุ้งอ้าวทำไมล่ะ ในเมื่อก่อนเจลพูดว่าไม่อยากเต้นด้วยซ้ำไปมันคือศักดิ์ศรี นำมาสู่ชื่อเสียงของวงตระกูลอัศววาทีของเราค่ะอย่างน้อยเจลก็ทำอะไรให้บรรพบุรุษได้ชื่นใจบ้างไม่ใช่เก่งแต่กินเพียงอย่างเดียวสาวน้อยประกาศก้าวท่าทางจริงจังพร้อมกับลุกขึ้นนั่งห้อยขาหมอนวดผู้อาวุโสมองอย่างชื่นชมโถคุณหนูน้ำใจช่างงามเหลือเกินนะคะอย่างนี้แหละที่เรียกว่างามทั้งนอกงามทั้งในรูปร่างหน้าตา perfect ไปหมดเลยค่ะป้าเวอร์ไปหรือเปล่าลูกผมเนี่ยนะรูปร่างงามดูที่เอวสิติดห่วงยางขนาดใหญ่เอาไว้ถ้าตกน้ำไม่จมเลยนั่นนั่นพ่อพูดอย่างนี้ได้ยังไงอายป้าเขาเจลไม่กินข้าวเย็นแล้วโถลูกพ่อล้อเล่นดะป้านี่ครับเงินถ้าลูกผมเมื่อยอีกก็จะเรียกใช้บริการนะครับคึกฤทธิ์ยื่นเงินตามจำนวนค่าบริการให้แก่หมอนวดแกจึงยื่นมือสั่นๆมารับแล้วยกมือไหว้ท่วมหัวขอบคุณค่ะทั้งหล่อและใจดีขอให้เจริญเจริญนะคะอีฉันไปละค่ะอ้าวคุณผู้หญิงมาพอดีเลยลาก่อนค่ะ ป้าหมอนวดเดินก้มศีรษะตัวลีบออกไปอย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัวและสวนกับเพชรกลัดที่ประคองจานอาหารเข้ามาในห้องพักผ่อนเธอก็เหมือนแม่ทั่วไปปากบ่นไม่อยากให้ลูกอ้วนแต่ทนเห็นลูกหิวไม่ไหวจึงทำอาหารจานโปรดมาให้พร้อมกับนำเสิร์ฟถึงที่ แกงกะหรี่ไก่กับข้าวสวยร้อนๆจานโตมาแล้วลูก ขอบคุณค่ะแม่ น่ากินจังเลยนะคะ แน่นอนสิจ๊ะ แม่ต้องสรรหาแต่สิ่งดีๆให้ลูกอยู่แล้ว ท่าทางคงจะหิวแย่ คุณคะ จะกินข้าวพร้อมลูกเลยไหมคะ ของเราก็เพิ่มผักสดเข้าไปด้วยจานหนึ่งค่ะ ครับ เราจะต้องกินเป็นเพื่อนลูก เจลกินเยอะๆนะ จะได้มีแรงสู้กับการเรียนและซ้อมเต้น วันประกวดให้พ่อกับแม่ไปดูไหม งานเฉพาะโรงเรียนค่ะ คนภายนอกห้ามเข้า เสียดายจัง แต่ไม่เป็นไร พ่อกับแม่จะส่งกำลังใจไปให้นะ ขอบคุณค่ะ แม้แกงไก่ของแม่นี่ อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ สาวน้อยชมเพชรกลัดด้วยเสียงหวาน หลังจากรับประทานอาหารไปแล้วหนึ่งคำ และตักติดติดกัน โดยไม่พูดแม้แต่คำเดียว มีเพชรกลัดกับคึกฤทธิ์มองด้วยความสุข แม้ว่าความรู้สึกลึกๆจะเป็นห่วงสุขภาพของลูก กลัวว่าจะเป็นที่อาศัยของโรคร้ายในอนาคต การซ้อมเต้นเริ่มดุเดือดขึ้นทุกที แต่ละห้องได้ขับเคี่ยวทีมของตัวเองให้เต้นเร้าใจที่สุด ผู้สมัครบางคนที่เต้นหนักถึงกับไม่สบาย บางรายเกิดอุบัติเหตุต้องเปลี่ยนคนเต้นก็มี ส่วนทีม Elephant Dance ของเจลกาเริ่มเข้าที่เข้าทาง แม้เรือนร่างอ้วน แต่เต้นได้พริ้วและเร้าใจคนดู วู้ เห็นแดนเซอร์ช้างของเราไหม เต้นก้นสะบัด ก้อนเนื้อที่ก้นย้วยไปย้วยมา มันหยุด เฮ้ยจริงหรือว่าไอ้ดานูบ เพื่อนคู่หูร่างผอมเอ่ยขึ้น หลังจากได้ยินดานูบพูดออกมาอย่างนั้น เขาไม่เชื่อว่าจะเป็นไปได้ เมื่อครั้งที่แล้วไปแอบดู ยังเห็นเจรกาพยายามยกขาแล้วหมุนตัว สุดท้ายก็เสียหลักล้มลงไปกองกับพื้น เขาจึงมองไม่ออกเลยว่าจะพัฒนาฝีมือได้ดีตามที่ดานุบอกหรือไม่ จริงๆเพื่อน โดยเฉพาะยายเจรกา เต้นพริ้วพุงกระเพื่อม ก้นสะเทือนเลือนลั่นเชียวละ โอ้ย บรรยายซะสยองเลย จริงๆ ยายนี่เต้นดุเต้นแรง ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม โดยเฉพาะท่าถูกยกตัวขึ้นไปอยู่ข้างบน แล้วถูกดันตัวให้พุ่งออกด้านข้าง เราเห็นแล้วอ้าปากค้าง ทำได้ไงวะ ช้างลอยได้ <laughs> ช้างลอย วู้ ขำโว้ย ไอ้แห้ง ญาติฝ่ายไหนของแกเสีย ถึงได้หัวเราะชอบใจ จนน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลอย่างนี้ ไม่เพียงแต่เพื่อนตัวแห้งจะสะดุ้งเท่านั้น เมื่อได้ยินเสียงกล้าวนิรนามดังขึ้น ดานุปมีอาการเหมือนกัน จึงหันไปมอง และก็เห็นตังทอน ในชุดรัดรูป โชว์เรือนร่างผอมบาง มีเข็มขัดหนังขนาดใหญ่ คาดเอาไว้ที่เอว ตาที่มองมายังเพื่อนทั้งสอง วาววับราวกับเสือร้ายที่จ้องตะครุบเหยื่อ ตังทอนสองหนุ่มเรียกชื่อพร้อมกันหน้าตาตื่นเออฉันเองตังทอนสุดสวยผู้นำแฟชั่นสุดชิคไม่ต้องตะลึงในความสวยของฉันอย่างนั้นหรอกอย่าบอกมาเมื่อครู่พูดว่าช้างลอยใช่ไหมเปล่าไม่ได้พูดเพื่อนจอมเกรียนทั้งสองปฏิเสธเป็นเสียงเดียวกันตังทอนทำหน้าเครียดปราดเข้าไปโอบกอดสองหนุ่มแล้วรวบเอาไว้ในอ้อมแขนเด็กหนุ่มทั้งสองร้องลั่นพยายามที่จะดันตัวออกมาปล่อยปล่อยปล่อยนางตังทอนเล่นบ้าอะไรอย่างนี้แค่อยากจะรู้ว่าหมายถึงใครช้างลอยถ้าไม่พูดฉันจะจูบให้แก้มช้ำเลยเฮ้ยบ้านะไม่นะโว้ยอย่าทำอย่างนั้นมันไม่ดีใช่ตังทอนจ๋าเรากับไอ้ดานูบแค่พูดเล่นๆเท่านั้นไม่มีอะไรหรอกแต่เราก็ชื่นชมทีมเต้นของเรานะพริ้วเชียวไขมันกระเพื่อมไปทั้งตัวแกพูดมากแล้วนะไอ้แห้งฉันจะลากแกไปเป็นคู่ซ้อมเต้นกับเจลกาบ้าไม่เอาอย่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องถอนคำพูดห้ามล้อเลียนทีม Elephant Dance ของเราอีกครับไอ้ดานุปพูดพร้อมกันสิวะจากนี้เป็นต้นไปจะไม่ล้อทีม Elephant Dance อีกแล้วเร็วๆเข้าสิวะตังทอนจะได้ปล่อยเราเสียทีรัดเสียจนได้กลิ่นจักแร้เหม็นเขียวแล้ว อ้ายอีเพื่อนเลวกล้าว่าฉันขนาดนี้เลยเหรอยะฉันจูบแล้วนะ ตังทอนโกรธจนตัวสั่นเล่าๆที่ถูกกล่าวหาว่ามีกลิ่นตัวจึงพยายามก้มหน้าดันจมูกเข้าไปใกล้ๆกับแก้มเพื่อนจอมกวนทั้งสองเสียงกรีดร้องราวกับกำลังจะถูกประหารจากเพื่อนหนุ่มดังขึ้นพร้อมกับออกแรงผลักตังทอนสุดแรงจนเสียท่าล้มลงไปนั่งกับพื้นจากนั้นก็พากันวิ่งหนีไปพวกเธอจำเอาไว้นะต้องลดน้ำหนักลงให้ได้อะไรของแกตังทอนเราเต้นทุกวันก็เบิร์นไขมันออกไปเยอะแล้วนะเจรกาขมวดคิ้วเรียวเข้าหากันหลังจากได้ยินตังทอนบอกให้เธอลดน้ำหนักแต่เธอรู้ดีว่าไม่อาจทำได้ยิ่งเต้นมากเท่าไหร่กลับบ้านยิ่งรับประทานอาหารมากเท่านั้นไอ้ดานุบกับไอ้แห้งมันว่าพวกเธอเป็นช้างลอยไม่อายหรือไงฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าซ้อมเต้นขนาดนี้แต่น้ำหนักพวกเธอนอกจากจะไม่ลดแล้วยังเพิ่มขึ้นอีกเจรกาเธอน่ะอ้วนผิดหูผิดตาเลยนะสงสัยกลับบ้านไปกินไม่ยั้งเลยสิไม่กินเราอาจจะเหนื่อยก็เลยนอนเยอะใช่ไหมเพื่อนเจรกาหาพรรคพวกเป็นกำลังหนุนทันทีแต่ละคนอยู่ในสภาพหัวอกเดียวกันจึงรีบขานรับอย่างแข็งขันใช่เราแทบไม่ได้กินข้าวเลยนะนอกจากน้ำกับอาหารเบาๆเท่านั้น อาหารอะไรของเธอยะยายพิงฟอยที่ว่าเบาๆน่ะ น้ำซุปกระดูกหมูกับซีซ่าสลัดจ้าส่วนฉันก็กระดกน้ำช็อกโกแลตร้อนครึ่งกาโซเฟียได้ทีพูดแหย่ตังทอนซึ่งก็ได้ยินเสียงกรีดกรีดจากเพื่อนสาวที่บอกว่ารับไม่ได้ ให้งดของเหล่านั้นโดยด่วนเจลกาหันมาพูดกับเพื่อนๆด้วยสายตาเจ้าเล่ห์งดได้ไงของชอบโดยเฉพาะฉันชอบซดน้ำขาหมูพะโล้มากส่วนของขบเคี้ยวกลางคืนก็คือเอ็นไก่ชุบแป้งทอดกรุบกริบกรุบกริบบริหารฟันดีนักแลยายเจลกินแต่ของอย่างนี้เธอจะผอมได้ไงเดี๋ยวก็หาแฟนไม่ได้หรอกตังทอนจ้าถ้าผู้ชายรักผู้หญิงที่ผอมหุ่นดีแล้วก็ฉันขออ้วนอย่างนี้และอยู่เป็นโสดแต่ก็มีความสุขกับการกินดีกว่าและถ้าฉันเป็นผู้ชายนะจะรักใครสักคนต้องรักที่ใจไม่ว่าเธอคนนั้นจะอ้วนผอมผิวดำหรือเป็นกระเทยเหมือนเธอก็ตามหลังจากเจรจาพูดจบตังทอนถึงกับอึ้งนึกทบทวนดูแล้วรู้ว่าจริงคนเรารักกันจะคบกันได้ยืดยาวอยู่ที่จิตใจไม่ใช่รูปร่างหน้าตาแต่จะมีผู้ชายสักกี่คนที่รักกับเธออย่างเธอด้วยความบริสุทธิ์ใจ